รีวิวค่ะ ปิ้งย่างนะคะ บนกระทะ ดินเผาของเราค่ะ เป็นกระทะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหม้อชาบูด้วยค่ะ ใบเดียวนะคะ สามารถใช้ งานได้สะดวกมากๆเลย วันนี้กุ้งมารีวิวนะคะ กับเตาแก๊สปิกนิกลูกค้าจ๋า ใครสนใจนะคะ กระทะปิ้งย่างนะคะ แล้วก็เป็นหม้อชาบูด้วยนะคะ สั่งซื้อได้เลย สนใจมาเลือกที่หน้าร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกได้เลยค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นหมูกระทะนะคะ เป็นชุดมาจากร้าน จิ้มจุ่มนุ่มลิ้นนะคะ แสนดี จิ้มจุ่มนุ่มนุ่มลิ้นนะคะ อยู่บริเวณสี่แยกวัดโพ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เขาไม่ได้ให้มันหมูมานะ เราก็เอามันจากหมูนี่แหละ ทากระทะเลยค่ะ วันนี้ใช้กับเตาแก๊สนะคะ กลิ่นหอมมาแล้ว ใครจะไปแคมปิ้งปิกนิกนะคะ ช่วงนี้นะคะเข้าหน้าฝนแล้ว ใครจะไปแคมปิ้งนะคะก็ ยังไม่มีอุปกรณ์นะคะสำหรับแคมปิ้งก็ชุดนี้ได้เลยเหมาะมากลูกค้าจ๋า ใครจะทำธุรกิจนะคะ ชาบูแจ่วฮ้อนหม่าล่าค่ะ มาดูหม้อดูกระทะดูเตาที่ร้านกุ้งได้เลย อยู่จังหวัดพิษณุโลกสั่งซื้อออนไลน์ได้ค่ะ จำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ แพ็คห่อให้อย่างดีลูกค้าจ๋า วัสดุดินเผานะคะ จะมีข้อดีก็คือ กลิ่นจะหอมค่ะ กลิ่นของอาหารจะหอมมาก แล้วก็ มันจะไม่มีเขม่าติดกระทะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายคลิปแบบยาวๆให้ลูกค้าได้รับชมกันเลย พอดีเปิดพัดลมมันเป่าเตาแก๊ส น้ำเดือดยังคะ
แต่ผักยังเม็ด
ใส่ผักเลย
ฝั่งนี้เดือดเลยบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลย มันไม่กลางเตา
อย่าลืมเอา กระเบื้องรอง มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ มันจะไม่ติดกระทะนะลูกค้า เราเห็นไม่มีควันแบบนี้นะ แต่มันร้อนนะ ดินเผามันจะร้อนร้อนมาก เราก็ร้อนมากด้วย นี่ จะไม่ติดกระทะ อันนี้เราไม่มีมันแบบมันก้อนนะคะ มา มาถูเตา มาถูกระทะเลยนะคะ ใช้แบบเนื้อย่าง เนื้อที่เขาให้มาจากร้านนะคะ ย่างเลย หืม หอมมาก ล้างทำความสะอาดก็ปกติเลยลูกค้าจ๋ารอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยล้างทำความสะอาด แล้วก็ผึ่งแดดให้แห้ง เก็บไปใช้ครั้งต่อไปได้เลย ถ้าเกิดว่ามันมีแบบ ทิ้งไว้จนไหม้นะคะ เราทานนานๆจนไหม้เป็นสีดำนะคะ ก็ลูกค้าใช้ฝอยขัดหม้อของเราค่ะ ขัดได้เลย มันก็จะออกนะคะ แล้วมันก็จะเหมือนแบบดินเผาธรรมดาเหมือนเดิม นี่สุกแล้ว เนี่ยลูกค้ามันจะแบบ มันจะไม่ดำเลยอะ น่าทานมากๆค่ะ มาทานด้วยกันนะ เดี๋ยวกุ้งจะทำแบบรีวิวให้ดูเรื่อยๆ สามารถใช้กับเตาแก๊สแบบที่กุ้งทำได้เลย เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะคะ ใครจะใช้กับเตาถ่านก็ได้ ใช้งานได้เลย สะดวกมาก นี่สุกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดแบบไม่อยากให้มัน อยากกินแบบ นุ่มๆก็นี่เลยทานได้แล้วนะคะ สุกละ
ซิมหน่อยซะเซมหน่อยซะ
ปิดฝาหน่อย ปิดฝาเลย ร้อนนะครับ ร้อนนะครับ
อื้อหือร้อน
จะร้อนมาก ดินเผาจะร้อนนะ ร้อนมากกว่าแบบ นี่เลยลูกค้า ดูนะ อันนี้เราถ่ายติดกันมาจะหกนาทีแล้ว ยังไม่ไหม้เลยนะ ลูกค้ากระทะเราดีมาก ใครสนใจสั่งซื้อสอบถามโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ค่ะ ยกหูหากุ้งได้เลย อยากมาร้าน อยากสั่งออนไลน์ สะดวกทางไหนสั่งได้เลยจ้า มันแซ่บอีหลีบอ
แซ่บมากแซ่บมากเลย